ยายก็ออกทงกับพี่น้อง ออกทงออกทากับพี่น้องจ้า มื้อนี้มีภารกิจที่ไปเอาฟืนจ้ะพี่น้อง ไปกับพ่อบ้านจ้ะพี่น้องน้องก็ไปเอาคู่สาจากของค่ะพี่น้อง คู่สาที่ยายด่วนไปเฮ็ดมันล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ ได้ด่วนเตี้ยนะคะพี่น้องเนาะได้ด่วนเตี้ย จ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องแก๊สก็มีอยู่จ้ะพี่น้องแก๊สนี่ก็เอาไว้สำหรับอุ่นอาหารจ้ะพี่น้อง แต่ว่าอาหารเร่งรีบนะพี่น้องก็เฮ็ดได้อยู่แก๊สนี่แต่เราจะมาหนึ่งเขากิน ยายก็ออกทงกับพี่น้องออกทงออกทากับพี่น้องจ้า มื้อนี้มีภารกิจที่ไปเอาฟืนจ้ะพี่น้อง ไปกับพ่อบ้านจ้ะพี่น้องเครื่องไปนำนะจ้ะพี่น้อง พ่อบ้านก็เอาเครื่องไปนำเอาไปตัดนำนะจ้ะพี่น้องจ้ะ แต่ว่ายายหลวมเนาะก็มาเฮ็ดทาเนี่ย มาฟันเอาไม้น้อยๆจ้ะพี่นั่นแหละพี่น้องในมื้อนี้กับพยาบาลก็ไปแล้ว มันก็ไปเอาแต่เมื่อวานแหละพี่น้องก็เลยพาพ่อบ้านไปส่วนพ่อบ้านไป ทำเฮ็ดงานนะพี่น้องก็เลยไปพากันไปหาจังซี่ล่ะค่ะหา หาเช้ากินค่ำล่ะพี่น้อง <laughs> นะอืม เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ไป ทำการทำงานพี่น้องก็หาฟืนน้องไม่เสียวไม่หยังล่ะพี่น้อง ก็บ่ได้ไปเอาไกลหรอกหาจังซี่ล่ะค่ะหา หาเช้ากินค่ำล่ะพี่น้อง <laughs> นะอืม เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ไป ทำการทำงานพี่น้องก็หาฟืนจ้ะ อืม ได้ส่วนก็ได้เวลากับพี่น้อง แต่ว่าที่จริงก็โอเค เนาะเฮาพิชีวิต วิถีชีวิตบ้านหน้าบ้านเอาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ น่ะ มาเช็คเบิ่งเวลา เช็คเบิ่งเวลาพี่น้องว่าได้ซ้ำ ก็แดดค่ะพี่น้องจ้าแดดแดดอืม น่ะค่ะฟันจังซี่แหละค่ะพี่น้องฟันเอาเพราะว่าปีนี้ยายด่วนบ่คันเอา เอา ยายก็ออกทงค่ะพี่น้องออกทงออกทาค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้มีภารกิจที่ไปเอาฟืนจ้ะพี่น้อง ไปกับพ่อบ้านจ้ะพี่น้องนั่นแหละพี่น้องในมื้อนี้กับพยาบาลก็ไปแล้ว มันก็ไปเอาแต่เมื่อวานแหละพี่น้องก็เลยพาพ่อบ้านไปส่วนพ่อบ้านไป ทำเฮ็ดงานนะพี่น้องก็เลยไปพากันไปเอาจ้า อืม ได้ส่วนก็ได้เวลากับพี่น้อง แต่ว่าที่จริงก็โอเค อันบ้านขึ้นมาบ้านมาปุ๊บพอพอเอาฟอกเอาฟืนอืม มันสูงพี่น้องมันมีหมดจ้ะ อืม ยายด่วนก็เลยให้พ่อบ้านมาเฮ็ดให้ <laughs> ยายก็ออกทงกับพี่น้องออกทงออกทากับพี่น้องจ้า มื้อนี้มีภารกิจที่ไปเอาฟืนจ้ะพี่น้อง ไปกับพ่อบ้านจ้ะพี่น้อง ยายด่วนก็เลยอัน หนึ่งฟืนเอาจ้ะพี่น้อง พี่น้องก็ไปเอาคู่สาจากของค่ะพี่น้อง คู่สาที่ยายด่วนไปเฮ็ดมันล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ งานล่ะพี่น้องในมื้อนี้กับพยาบาลก็ไปแล้ว มันก็ไปเอาแต่เมื่อวานล่ะพี่น้องก็เลยพาพ่อบ้านไปส่วนพ่อบ้านไป ทำเฮ็ดงานนะพี่น้องก็เลยไปพากันไปอะไรแล้ว <laughs> มีการเช็คอันทานมันได้ก็เช็คเบิ่งแต่เวลากับพี่น้อง นี่ค่ะ บางทีล่ะ วิถีอีสานบ้านเฮา สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านยายลำดวนทินทานค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เวลาแล้วค่ะพี่น้องเอา พ่อบ้านก็ ซัดน้ำค่ะพี่น้องซัดอยู่ทางอืมบ่ ซัดลงมาก็ลากลงไปให้หน้าจ้ะพี่น้องจ้าเอาไปอันนี้คือมาการการมาเอาฟืนเยอะจ้ะพี่น้องเด้อมันก็ต้อง ใส่มีดใส่อันนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่ใส่ฟืนถ้าบ่ใส่มีดมันก็สิ ฟันบ่ขาดน้องก็ไปเอาคู่สาจากของค่ะพี่น้อง คู่สาที่ยายด่วนไปเฮ็ดมันล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ ได้แล้ว <laughs> มีการเช็คอันทานมันได้ก็เช็คเบิ่งแต่เวลากับพี่น้อง นี่ค่ะ บางทีล่ะ วิถีอีสานบ้านเฮาเพิ่นนักเที่ยวเด้อปีน ทุปีนบอกว่ายายด่วนได้หลายแล้วจ้ะพี่น้องจ้าเพราะว่า ช่วงระยะขึ้นบ้านใหม่ พ่อบ้านก็บ่ทันได้ทำงานจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านยายลำดวนทินฐานค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เวลาแล้วค่ะพี่น้อง ก็แดดค่ะพี่น้องจ้าแดดแดดอืม เนี่ยค่ะฟันจังซี่แหละค่ะพี่น้องฟันเอาเพราะว่าปีนี้ยายด่วนบ่คันเอา เอางานล่ะพี่น้องในมื้อนี้กับพยาบาลก็ไปแล้ว มันก็ไปเอาแต่เมื่อวานล่ะพี่น้องก็เลยพาพ่อบ้านไปส่วนพ่อบ้านไป ทำเฮ็ดงานนะพี่น้องก็เลยไปพากันไป ยายก็ออกทงค่ะพี่น้องออกทงออกทาค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้มีภารกิจที่ไปเอาฟืนจ้ะพี่น้อง ไปกับพ่อบ้านจ้ะพี่น้องน้องก็ไปเอาคู่สาจากของค่ะพี่น้อง คู่สาที่ยายด่วนไปเฮ็ดมันล่ะจ้ะพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านยายลำดวนทินฐานค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เวลาแล้วค่ะพี่น้อง อีสานเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลย ต้องได้แล้ว <laughs> มีการเช็คอันทานมันได้ก็เช็คเบิ่งแต่เวลากับพี่น้อง นี่ค่ะ บางทีล่ะ วิถีอีสานบ้านเฮา ก็แดดค่ะพี่น้องจ้าแดดแดดอืม เนี่ยค่ะฟันจังซี่แหละค่ะพี่น้องฟันเอาเพราะว่าปีนี้ยายด่วนบ่คันเอา เอาหาจังซี่ล่ะค่ะหา หาเช้ากินค่ำล่ะพี่น้อง <laughs> นะอืม เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ไป ทำการทำงานพี่น้องหาฟืนไปนำล่ะจ้ะพี่น้อง พ่อบ้านก็เอาเครื่องไปนำเอาไปตัดนำล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ แต่ว่ายายด่วนเนาะก็มาเฮ็ดทาเนี่ย มาฟันเอาไม้น้อยๆจะเป็นจ้ะ อืม ยายด่วนก็ได้เวลาจ้ะพี่น้อง แต่ว่าที่จริงก็โอเค เนาะเฮาพิชีวิต วิถีชีวิตบ้านนาบ้านเอา พ่อบ้านก็ ตัดน้ำค่ะพี่น้องตัดอยู่ทางอืมบ่ ตัดลงมาก็ลากลงไปให้หน้าจ้ะพี่น้องจ้ะเอาไปนั่นแหละพี่น้องในมื้อนี้กับพยาบาลก็ไปแล้ว มันก็ไปเอาแต่เมื่อวานล่ะพี่น้องก็เลยพาพ่อบ้านไปส่วนพ่อบ้านไป ทำเฮ็ดงานนะพี่น้องก็เลยไปพากันไปเอา เสาะเสาะเสาะเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็ก็เฮ็ดอยู่ที่แหละจ้ะพี่น้อง ยายด่วนว่า หนึ่งเขาบ่อุ่นมันมันบ่อ่อนแหมพี่น้องจ้ะ บ่อ่อนพี่น้อง ไม่เสียวไม่หยังจ้ะพี่น้อง ก็บ่ไปเอาไกลหรอกกับยายด่วนว่า หนึ่งเขาบ่อุ่นมันมันบ่อ่อนแหมพี่น้องจ้ะ บ่อ่อน เสาะเสาะเสาะเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็ก็เฮ็ดอยู่ที่แหละจ้ะพี่น้อง เอาฟอกเอาฟืน มันสูงพี่น้องมันมีหมดจ้ะ ยายด่วนก็เลยให้พ่อบ้านมาเฮ็ดให้ <laughs> น้องก็ไปเอาคู่สาจากของค่ะพี่น้อง คู่สาที่ยายด่วนไปเฮ็ดมันล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ เอาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ น่ะ มาเช็คเบิ่งเวลา เช็คเบิ่งเวลาพี่น้องว่าได้ซ้ำเอาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ น่ะ มาเช็คเบิ่งเวลา เช็คเบิ่งเวลาพี่น้องว่าได้ซ้ำอันนี้คือมาการการมาเอาฟืนเยอะจ้ะพี่น้องเด้อมันก็ต้อง ใส่มีดใส่อันนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่ใส่ฟืนถ้าบ่ใส่มีดมันก็สิ ฟันบ่ขาดน้องก็ไปเอาคู่สาจากของค่ะพี่น้อง คู่สาที่ยายด่วนไปเฮ็ดมันล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ ก็แดดค่ะพี่น้องจ้ะแดดแดดอืม เนี่ยค่ะฟันจังซี่แหละค่ะพี่น้องฟันเอาเพราะว่าปีนี้ยายด่วนบ่คันเอา เอาอันนี้คือมาการการมาเอาฟืนเยอะจ้ะพี่น้องเด้อมันก็ต้อง ใส่มีดใส่อันนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่ใส่ฟืนถ้าบ่ใส่มีดมันก็สิ ฟันบ่เข้า พ่อบ้านก็ ซัดน้ำค่ะพี่น้องซัดอยู่ทางอืมบ่ ซัดลงมาก็ลากลงไปให้หน้าจ้ะพี่น้องจ้าเอาไป ยายก็ออกทงกับพี่น้องออกทงออกทากับพี่น้องจ้า มื้อนี้มีภารกิจที่ไปเอาฟืนจ้ะพี่น้อง ไปกับพ่อบ้านจ้ะพี่น้องที่ยายหวนท่ายให้เบิ่งเลยจ้ะพี่น้อง นั่นล่ะ มันก็พอได้อยู่ นี่ดูก็เปรี้ยวไม้น้อยๆแน่ๆนะพี่น้อง อืมพี่น้องอืมไม่เสียวไม่หยังนะพี่น้อง